สวัสดีคุณพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 5 นะคะ พฤศจิกายน คุณได้ The Moon กลับหัวนะคะ ส่วนเขาเป็นราชินีถือคทาแบบกลับหัว วันนี้นะคะเป็นวันที่ไม่สมควรจะมองหาความรักครั้งใหม่นะคะ ถ้ามีใครเข้ามาก็อย่าเพิ่งไปลงหลักปักฐาน เพราะว่าคนคนนี้ยังไม่เหมาะสมนะ เป็นคนใจร้อนนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะseparation กับคุณก็คือมีแนวโน้มที่จะได้เลิกลานะ ถ้าคบคนนี้นะคะ ตัวคุณเป็น The Moon ที่กลับหัวก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยถ้าเจอใครใหม่ๆอย่าเพิ่งไปปักใจนะคะ ต้องดูไปก่อนเนาะ ถ้าเกิดใครมีแฟนแล้วนะคะ มันจะมีเรื่องราวที่ทำให้ไม่สบายใจทั้งสองฝ่ายนะ อาจจะเป็นเรื่องใหม่ก็ได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องปัญหาเก่าๆที่กลับเข้ามาอีกในความสัมพันธ์นะคะ ตัวเขาก็ควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ ตัวคุณก็เหมือนกับมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ ที่มันเปิดเผยขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าเป็นไปได้เหมือนกันอาจจะมีความลับที่เปิดเผยนะ อาจจะเป็นฝ่ายเราหรือฝ่ายเขาก็ได้ แต่วันนี้ความสัมพันธ์มันไม่ดีนะคะ แล้วมันมีพลังงาน separation ด้วย ก็คือการแยกจากกันนะคะ หรือว่าการหมางเมินกันนะ ดังนั้นต้องระมัดระวังนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ วันนี้ถ้าวันนี้ ไม่ปะทะคารมกันหรือว่าไม่คุยกันได้ยิ่งดีนะคะ ถ้ายิ่งรู้ว่าเรารู้สึกว่าพลังงานมันไม่ค่อยดีเนี่ยหลีกเลี่ยงการพูดคุยเรื่องซีเรียสดีกว่าไพ่ in the near future นะคะ บอกว่าแต่มันจะเป็นพลังงานลบแบบนี้ไม่นานนะคะ เดี๋ยวอนาคตอันใกล้เนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะ